ความประทับใจเกิดจากการได้ออกไปสัมผัสประสบการณ์จริง ถ้าหากเราอยากจะขับเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยพื้นฐานหลักๆ แล้วเนี่ยเราจะต้องทราบฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับครับกอบครับ
หลักๆแล้วในเรือเนี่ยมันต้องควบคุมเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างครับหลักๆเลย
คลื่นครับ
ดูคลื่นอย่างเดียวเลย
คลื่นลมครับ
ครับผม แล้วจุด control อันนี้มันมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋ออันนี้จะเป็น trim ครับขึ้นลงข้างหลังเครื่อง
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นรอบความเร็วครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นเกจ์น้ำมัน
อ่าฮะ
พวกนี้เป็นระบบไฟ
อืม แล้วเดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าจะอยู่นี่ครับ
เขาเรียกอะไรครับตัว
control ครับ
control นะ
เดินหน้าแล้วก็เดินหน้าครับ เกียร์ว่าง
อือฮึ
อันนี้ถอยหลังครับ
อืม
เร่งเราใช้เร่งมือครับ
เร่งมือ ความเร็วสูงสุดนี้เท่าไหร่ครับ ลำนี้
จะอยู่ที่27 น็อตครับ
อ๋อคิดเป็นน็อตนะ
ใช่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับประมาณ
โอ้โหถือว่าเร็วอยู่นะ
ครับ
แล้วเครื่องนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น GPS ครับ
อืม
อันนี้จะเป็นระดับน้ำอยู่ที่2 เมตร 5ครับ
อือฮึครับ
อันนี้จะเป็นตัว GPS
ครับ
นำทาง
อ๋อโอเคนะครับขอบคุณนะครับคร่าวๆนะถ้าเกิดใครอยากขับเรือนะครับผมนะ เราจะต้องดูสภาพอากาศนะครับวิเคราะห์ให้เป็น เนาะไม่ใช่อยากจะขับ ยังไงก็ขับได้ <laughs> มันไม่เหมือนรถยนต์ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับพี่ก๊อฟ
ขอบอกเลยนะครับว่าทริปนี้ Cool Zaa ได้ออกมาเปิดประสบการณ์ที่บางสะเลนะครับเป็นหาดทรายที่ขาวสวยใสนะและที่สำคัญนะครับใต้ผืนท้องทะเลมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ Cool Zaa อยู่อีสานเหนือสุดของประเทศไทยนะครับผมถ้าข้ามไปก็เป็นเวียงจันทร์แล้วไม่มีทะเลนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ Cool Zaa ได้ออกเดินทางไปแตะขอบฟ้านะครับจึงมีความตื่นเต้นสุดๆบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่เจอประสบการณ์แบบนี้เหมือน Cool Zaa นะครับจะประทับใจสุดๆ Energy ความตื่นเต้นนะครับพลังที่มันพุ่งพล่านนะครับยังกับหัวใจมันจะพุ่งทะยานออกจากหน้าอก Cool Zaa เลยทีเดียวนะครับไม่ได้เวอร์นะมันเป็นครั้งแรกประสบการณ์แรกนะครับแต่สิ่งที่ประทับใจนะครับผมที่ Cool Zaa ได้มาครั้งนี้นะครับก็คือการได้ไปดำน้ำดูปลานีโม่นะครับผมเราได้เห็นแต่ในภาพยนตร์ในการ์ตูนนะความคุ้นชินความคุ้นเคยเหมือนเราได้เคยพบปะเจอกันนะครับเมื่อเรามาสัมผัสของจริงด้วยสายตาของเราเองนะครับเราจึงมีความประทับใจที่รู้สึกตื่นเต้นสุดๆนะครับผมเหมือนเราเคยพบเจอเป็นบุพเพสันนิวาสมาก่อนนะถ้าเกิด FC อยากจะมาสัมผัสเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับเหมือน Cool Zaa ติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่มั่งคั่งโบ๊ทเป็นทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพนะครับใส่ใจด้านการบริการรับรองเลยว่าคุณจะได้รับประทานอาหารที่อลังการและก็อร่อยสุดๆมาทีเดียวจบครบมีที่พักบริการพูลวิลล่าให้นั่งชิลยามค่ำคืนคุณอยากจะร้องเพลงร้องคาราโอเกะจัดให้เลยนะครับผมบอกสถานที่ที่พักได้เลยนะยังไงทริปนี้นะครับ Cool Zaa ก็หวังว่า Cool Zaa จะเก็บความประทับใจนี้ในการบันทึกเรื่องราวการเดินทางของ Cool Zaa เองนะครับผมวันนี้จะขอตัวเดินทางบินกลับหนองคายแล้วพวกเรา พบกันนะครับในคลิปวิดีโอตกปลาช่อนปลาชะโดเช่นเดิมนะครับผมทริปออกทะเลแตะขอบฟ้า Cool Zaa ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
Look, I don't wanna hear that combo. Back in your bits for a bit, not long though. Better be quick, don't crash that Volvo. No talk.